หลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงสร้างหลักสูตรของ Connection Academy High School ที่น่าสังเกตจะเห็นว่าในส่วนของกลุ่มสาระที่เป็นพื้นฐานอย่างที่เราเรียกกัน หรือกลุ่มสาระแกน หรือกลุ่มสาระที่บังคับให้ทุกคนเรียนพร้อมกันนั้น เขาไม่ได้ไปเอาทุกกลุ่มสาระแบบบ้านเราแปดกลุ่มสาระมาให้นักเรียนเรียนทั้งหมด แนวคิดอย่างนี้ยังต่างกับบ้านเรามาก เราพยายามที่จะให้นักเรียนต้องเรียนอะไรๆทุกวิชาทุกกลุ่มสาระเหมือนๆกันหมดตลอด สิบสอง ปี จนมีเสียงบ่นว่ากระทรวงทำไมต้องมาบังคับให้เด็กเรียนอะไรเยอะแยะไปหมด จนเขาเรียนมาจนถึงม.ปลายที่โตแล้ว เขาเริ่มรู้จักมองอนาคตของเขาแล้วว่า ต่อไปเขาจะไปเข้ามหาวิทยาลัยเรียนไปทางสาขาไหน หลักสูตรก็ควรเจาะให้เขาได้มีหลักสูตรสาขาวิชาเอก เจาะเน้นเฉพาะที่จะเตรียมเข้ามหาวิทยาลัย เป็นเตรียมอุดมศึกษา แต่เราไม่ทำกันอย่างนี้ อะไรๆก็บอกว่าทุกวิชาสำคัญ ทุกคนต้องเรียน เด็กเลยเอาดีไม่ได้สักอย่าง เรียนอะไรเป็นเป็ดทุกวิชา แนวคิดการจัดการศึกษาระดับม.ปลายของเขาจะคล้ายกับในมหาวิทยาลัยเลยเห็นไหม เวลาเราเข้ามหาวิทยาลัยเราจะเริ่มมี major สาขาวิชาเฉพาะของเรา ที่เตรียมจะไปประกอบอาชีพในอนาคตได้ ลักษณะอย่างนี้เขามาเตรียมตั้งแต่ม.ปลายเลย เขาจึงไม่ได้บังคับให้เด็กต้องมาเรียนทุกกลุ่มสาระทุกวิชาทุกปีแบบบ้านเรา จะบังคับเฉพาะบางกลุ่มสาระที่เห็นว่าจำเป็น อย่างโรงเรียนนี้บังคับแค่สี่กลุ่มสาระ ภาษาอังกฤษหรือ language arts หรือภาษาไทยของเรานั่นเอง แล้วก็ยังมีคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และสังคมศึกษา กลุ่มสาระเหล่านี้ยังเอาไปกำหนดไว้ในรายวิชาเลือกอีก ส่วนพละศึกษา สุขศึกษา เทคโนโลยี การงานอาชีพ ศิลปะ ก็ไปเป็นกลุ่มสาระเลือก รายวิชาเลือกด้วย ซึ่งไม่ได้แปลว่าเรียนน้อยนะคะ มันก็เหมือนพวกรายวิชาเลือกเหล่านี้เตรียมไปเป็น major ของนักเรียนนั่นเอง ที่จะไปต่อยอดเรียนต่อในมหาวิทยาลัย โครงสร้างหลักสูตรของเขากลุ่มรายวิชาพื้นฐานจึงมีหน่วยกิตน้อยกว่ากลุ่มรายวิชาเลือก เรียนที่เหมือนเหมือนกันน้อยลง แต่เรียนที่ต่างๆกันไปตามโปรแกรมที่แต่ละคนต้องการ หน่วยกิตส่วนนี้กลับมากขึ้น นี่เป็นหลักการที่ถูกต้องของการจัดการศึกษาม.ปลาย นึกถึงที่กระทรวงมานั่งกำหนดให้เรียน เจ็ดสิบ สามสิบ ในทุกช่วงชั้นตลกมาก เด็กประถมกับเด็กมัธยมปลาย เรียนบังคับกับเลือก สัดส่วนเท่ากันเป็นไปได้ยังไง ไม่รู้คิดแบบนี้ได้ไง ผิดหลักการเรียนรู้หมด ชีวิตเด็กประถมเขายังมองชีวิตข้างหน้าของเขาไม่เป็น การให้เขาเรียนอะไรเหมือนๆกันให้มากๆมันถูกต้อง แต่เด็กมัธยมปลายเขาโตแล้ว เขาเตรียมวางชีวิตอนาคตของเขาแล้ว จะไปเรียนต่ออะไรสายไหนเขามองไว้แล้ว ก็ยังดันทุลังจะให้เขาทุกคนเรียนอะไรๆเหมือนเหมือนกันในสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และส่วนต่างที่จะให้เขาเลือกเรียนเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโรงเรียนจะไปเอาเวลาที่ไหนพอที่จะมาจัดส่วนนี้ให้เข้มข้น เติมเต็มให้เขา บางโรงเรียนเลยต้องใช้นอกเวลาเรียนให้เด็กเรียน น่าสงสารเด็กไทยไหม อย่างไรก็ตามเราก็ต้องยอมรับสภาพตามกฎกติกาของประเทศ ว่านักเรียนต้องเรียนทุกกลุ่มสาระเหมือนเหมือนกัน เพราะกระทรวงกำหนด แต่ที่เราศึกษากันนี้ก็จะได้เห็นว่าต่างประเทศเขาทำอย่างไร การกำหนดแบบบ้านเราเกิดผลดีอย่างไร ดีในแง่ว่าเด็กได้เรียนไง ทุกกลุ่มสาระสำคัญ ผู้ใหญ่มองแค่เนี้ย เด็กจะเรียนไม่ ไม่ได้ดีสักอย่าง แต่ของเขามองคนละอย่าง หลายๆวิชาเช่นพละศิลปะดนตรี ทำไมเขาไม่บังคับให้เด็กต้องเรียนทุกปี ที่จริงไม่ใช่เขาไม่ไม่ไม่เรียนวิชาเหล่านี้นะคะ แต่เขาให้เลือกบังคับให้เลือกบางวิชาบางกลุ่ม ไม่ได้บังคับว่าต้องเรียนทุกปีทุกวิชา เช่นพละหรือศิลปะดนตรีอาจเรียนปีเดียวเทอมเดียวพอแล้ว เพราะชีวิตประจำวันเด็กได้เรียนพละในตัวได้เล่นกีฬาออกกำลังกายอยู่แล้ว การเรียนคือเพื่อออกกำลังกายเพื่อสุนทรี ไม่ได้ให้มาเรียนเพื่อเอาเป็นเอาตาย เพื่อไปเป็นนักกีฬานักดนตรี ศิลปิน จึงไม่จำเป็นต้องเรียนทุกปีมีรายวิชาเยอะแยะไปหมดในกลุ่มสาระพวกนี้